ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆนะครับทุกท่าน วันนี้ ลุงออสก็ มีข่าวดีที่จะมาบอกนะครับ ว่า ลุงออสก็อาจจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวยังเมืองสามอ่าวนะครับผม ซึ่งอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ พร้อมด้วยอำเภอหัวหินนะครับ แล้วก็ ที่สุดท้ายก็คงจะเป็นที่ แม่กลองนะครับผมสมุทรสงครามครับ พูดถึงที่จังหวัดประจวบแล้วนะครับก็อาจจะมีอ่าว อยู่ด้วยกัน3อ่าวนะครับ ที่ประกอบไปด้วย อ่าวประจวบนะครับ อ่าวมะนาวแล้วก็อ่าวน้อยนะครับ ซึ่งจะอยู่ติดต่อกันนะครับผม แล้วก็จะมีภูเขานะครับซึ่งอยู่ทั้งบนบกแล้วก็ ในน้ำสวยงามนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเขาช่องกระจกนะครับผม แล้วก็เขาม่องตาลายนะครับ และอีกเขาหนึ่งก็สวยงามสุดๆเลยครับ เขา ล้อมหมวกนะครับผม ซึ่งประกอบไปด้วยภูเขา3ลูกนะครับแล้วก็ ตอนเช้าๆนะครับ ก็ อาจจะมีทะเลแหวกด้วยนะครับก็ ทราบมานะครับก็ว่ามีทะเลแหวกด้วยก็ส่วนมากคนก็จะเข้าไปเที่ยวกันตอนเช้านะครับ ช่วงที่น้ำลงนะครับผม ก็ ทั้ง3สถานที่นี้นะครับทั้ง3อ่าวนี้ก็สวยงาม มากๆนะครับท่านผู้ชมประกอบกับ ประชาชนผู้คนนะครับที่อยู่ในละแวกนั้นก็นิสัยใจคอดีมากนะครับ ลุงออสไปแล้วก็ประทับใจนะครับผม ก็ คิดถึงครับ ถ้ากลับมาก็คงจะคิดถึงพวกเขามากๆนะครับผม ก็คิดอยู่ว่า โอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาส ก็จะต้องไปเที่ยวอีกนะครับที่ประจวบนี่เพราะรู้สึกว่าทั้งอากาศดีนะครับผมวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับอาหารก็อร่อยนะครับผมที่พักก็สะอาดนะครับก็มีที่พักมากมาย นะครับสำหรับที่หน้าอ่าวประจวบนะครับแล้วที่ไกลๆออกไปนั้นแถวม่องตาลายแถว ภูเขาล้อมหมวกนะครับผมก็มีที่พักเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับก็มีอยู่หลายราคาด้วยกันนะครับผม ส่วน อ่าวมะนาวนะครับผม ก็จะเป็นอยู่ในการดูแลของกองบินที่ 5 นะครับของทหารอากาศดูแลอยู่ก็อ่าวก็สวยงามครับ ก็มีภูเขาล้อมรอบ อ่าวนะครับน้ำใสไหลเย็นครับผมผู้คนก็ ไปเล่นน้ำกันมากมายนะครับ แล้วเสร็จแล้ว ก็จะขยับไปที่อำเภอหัวหินนะครับผมลุงอ๊อดก็อยากจะเห็นว่าหัวหินเนี่ย อาจจะสวยเหมือนเดิมไหมนะครับ เมื่อไปถึงนะครับ ก็ สุดที่จะดีใจนะครับ หาดทรายขาวละเอียดสวยเหมือนเดิมนะครับผม วิวทิวทัศน์ ทั้งคลื่นลม สวยงามมากนะครับ ทั้งตึกรามอาคารต่างๆโรงแรม สูงๆนะครับผมประกอบกับภาพน้ำทะเลเหมือนออสเตรเลียเลยครับ เหมือนจริงๆนะครับ ลุงอ๊อดก็นำกล้องไปจับภาพทะเล กับโรงแรมนะครับผมท่านผู้ชมถ้าได้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าสวยงามจริงๆ ทั้งสองด้านเลยนะครับอีกด้านหนึ่งลุงอ๊อดก็เอาไปถ่ายตามโขดหินต่างๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมก็สวยงามครับ ก็ข้อควรระวังก็คือถ้าท่านผู้ชมไปก็พยายามอย่าเข้าไปใกล้ ก้อนหินเหล่านั้นที่มีเปลือกหอยนะครับเพราะว่าคมมากครับผม โดนทีเดียวก็ได้แผลได้เลือดเลยครับลุงอ๊อดก็ได้มาหลายแผลนะครับ ก็ที่พัก ก็ราคาก็ปกติไม่แพงนะครับ ก็คืนละ500นะครับผมก็ลุงอ๊อดก็พักอยู่ริมทะเลเลยนะครับที่เกสต์เฮาส์นะครับ เบิร์ดเกสต์เฮาส์นะครับผมก็ บริการดีนะครับ ห้องก็สะอาดห้องน้ำก็สะอาดนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของเกสต์เฮาส์ที่ดูแลนะครับผมก็ยามลุงอ๊อดเจ็บป่วยท่านก็เอายามาให้ทานต้องขอขอบพระคุณนะครับ ก็ลืมถามชื่อท่านไป นะครับผม ถ้าท่านผู้ใดนะครับที่ไปเที่ยวหัวหินนะครับ ลุงอ๊อดก็ขอแนะนำนะครับเบิร์ดเกสต์เฮาส์นะครับผม เจ้าของใจดีนะครับผม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็อยู่ซอยศาลเจ้านะครับผม ถ้าไปไม่ถูกก็เรียก รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับไปได้เลยนะครับผม30 บาทครับ จากสถานีรถไฟนะครับผม ครับลุงออสก็ไปพักอยู่ ขอทัวร์ไปที่ประจวบนะครับ ก็ไปพักอยู่ที่ประจวบประมาณ4คืนนะครับ4คืนกับ5วันแล้วก็ต้องตัดสินใจกลับแล้วครับ ก็ทีแรกคิดว่าจะพักสักคืนเดียวครับ เพื่อนๆแถวนั้นน้องๆแถวนั้นก็ชวน อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ ลุงออสก็ใจอ่อนนะครับ ตื่นขึ้นมาเห็นภาพวิวทิวทัศน์เห็นทะเลเห็นภูเขา มันใจมันอ่อนไปหมดนะครับผมท่านผู้ชม ก็ต้องอยู่ถึง4คืนกับ5วันครับผม ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าไม่มองอีกแล้วครับ เรียก รถมอเตอร์ไซค์มา ไปที่ท่ารถ ตู้นะครับผมนั่งรถตู้จากประจวบไปยังหัวหินนะครับผม ไปหัวหินก็ไปค้างอีก2คืนครับ ถึงได้กลับนะครับผมก็ได้พา ขอโทษไม่ใช่พานะครับก็ได้นำพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชมตลาดสดนะครับผมที่หัวหินก็มีอาหารทะเลมากมายนะครับกุ้งหอยปูปลาตลอดจนของฝากนะครับต่างๆนะครับผมก็ น่าทานครับ ต่อจากนั้นลุงออสก็ มาที่ แม่กลอง ก็อยากจะรู้ ทำไมร่มมันถึงหุบนะครับ ลุงออสก็ไปเฉลยให้ท่านผู้ชมทราบแล้วนะครับ ก็เพราะไอ้สีแดงสีเขียวที่วิ่งมานั่นแหละครับ ร่มจึงหุบนะครับผม ก็เป็นที่ทราบไปกันแล้วนะครับ คือรถไฟ ลุงออสก็พาท่านเข้าไปชมในตลาดสดของแม่กลองสมุทรสงครามนะครับก็เต็มไปด้วย อาหารทะเลหลากหลายนะครับทั้งของฝากของกินหมูเห็ดเป็ดไก่เยอะแยะไปหมดเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ลุงออสก็ไม่ได้ค้างนะครับเพราะว่าอัมพวาทีแรกก็จะไปอัมพวาจะไปค้างอยู่เผอิญชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า วันธรรมดา อัมพวาไม่มีอะไรนะครับเงียบ ลุงออสก็เลยตัดสินใจครับ ขึ้นรถตู้ เข้ากรุงเทพครับผม ก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็พอกลับมาแล้วนะครับ ก็มานอนคิดถึงนะครับ ทั้งประจวบทั้งหัวหินทั้งแม่กลอง มันสุขใจครับ เสียดาย คิดถึงนะครับผม ทั้งวิวทิวทัศน์ ทั้งผู้คนนะครับ จิตใจงดงามนะครับผม วิวทิวทัศน์ก็งามน้ำก็ใส ภูเขาก็สวย ลุงออสก็ยังคิดอยู่ว่า ต้องไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม แต่ช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ลุงออสก็อาจจะไปที่อื่น ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ FC เพื่อนๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ คอยติดตามลุงออสอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ อย่าทิ้งกันไม่ได้นะ อย่าลืมชมแล้ว ก็ กด ติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับผม ก็วันนี้ลุงออสก็ มาเท้าความให้ฟังนะครับผม ก็เป็นการสรุปนะครับ ว่าไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะครับ ก็โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็คงจะทราบแล้ว ถ้ายิ่งคนติดตามลุงออส ก็จะเห็นนะครับ ก็ไปเที่ยวนี้ก็ประมาณ 20 กว่าคลิปนะครับผม ลุงออสก็ถ่ายอย่างละเอียดนะครับ ไม่มีการตัดตอนไม่มีอะไรนะครับ ลุงออสก็ทำแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจได้เห็นธรรมชาติจริงๆครับ ก็ลุงออสก็ คลิปนี้ลุงออสก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอให้ท่าน จง มีความสุข ร่ำรวยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะครับผม สวัสดีครับ